สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดนะครับ ก็ได้เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับมาทำการ ชาร์จแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ repair ดูว่ามันจะ repair ได้หรือเปล่านะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็ปรับโหมดรถครับ ปรับโหมดมาเป็นโหมดมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ทำการขั้วหนีบขั้วแดงบวกดำลบนะครับ หนีบให้มันแน่นๆนะครับ ถ้าหนีบขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นคำว่า full ทั้งที่ยังไม่ได้ชาร์จ สันนิษฐานไว้ก่อนว่า1แบตจะเต็มแบตเสื่อมนะครับ ก็ ถ้าเข้าโหมดนี้ได้นะครับ ก็ทำการเข้าโหมด repair นะครับ กดลงมาครั้งหนึ่ง เป็น PUL นะครับจะทำการ repair แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ CCA อยู่ที่ไม่ใช่ดิค่า IR อยู่ที่ประมาณ 20 กว่า 29 30 นะครับ ค่า IR ถือว่าสูงมากนะครับ ผมจะทำการ repair ให้ค่า IR มันลดลงนะครับผม ตรงนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะ ลงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมดูให้ดู เครื่องวัดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวถอดออกเลย มาดูเครื่องวัดกัน นะครับ ก็ทำการวัดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แสดงว่า <laughs> คีบไม่แน่นครับ คีบไม่แน่น มันหลวม ให้มันแน่นๆก่อน ทำการชาร์จใหม่ทำการ test ใหม่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตัว IR 20.55 นะครับ อายุก็ 0% แล้วนะครับ การชาร์จอยู่ที่ประมาณ 90 นะครับ 12.8 โวลต์นะครับ มาดูค่า CCA อยู่ที่ 100 ครับ CCA สูง <laughs> แต่ว่า IR ก็สูงนะครับผม นี่ตัวนี้สูง เราต้องทำการลดลงมานะครับ ก็โดยใช้วิธีการ repair นะครับ จากเครื่องชาร์จ Foxer รุ่นใหม่ ต้องหนีบขั้วให้แน่นนะครับ จะทำการ ซ่อมแซมนะครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้ จะลดลงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ